สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับโอ้โหพร้อมล้างแค้นนะครับเผยแข้งราชันชุดขาวเนี่ยโล่งครับประทะสิงห์บลูเนี่ยงานเบากว่าชนหงแดงหรือว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ รายงานข่าวนะครับจากเดอะแอตเลติกเนี่ยเปิดเผยว่าในห้องแต่งตัวของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับมองว่าลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวกว่าเชลซีนะครับและตอนนี้เนี่ยลูกทีมของคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยมุ่งมั่นต้องการล้างแค้นจากที่เคยแพ้ทัพสิงห์บลูตกรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับกะจะมาเอาคืนแล้วนะครับเรอัลมาดริดครับประกบคู่มาเจอกับเชลซีในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกแชมเปี้ยนลีกครับฤดูกาลนี้ถือเป็นการรีแมตช์จากซีซั่นที่แล้วครับซึ่งทีมของโทมัสทูเคิลเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะทัพราชันชุดขาวสกอร์รวม3-1 รายงานจากเดอะแอตเลติกครับเปิดเผยว่าในห้องแต่งตัวรู้สึกโล่งใจกับผลการประกบคู่ในรอบนี้ที่พวกเขารอดไม่ต้องเจอกับลิเวอร์พูลหรือว่าแมนซิตี้หลังจากพิจารณาว่าเป็นงานที่หนักกว่า ผู้เล่นราชันชุดขาวเนี่ยรู้ดีว่าทางกายภาพและแท็กติกของพวกเขาเนี่ยเป็นรองเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะแต่เจอกันคราวนี้พวกเขามุ่งมั่นที่จะล้างแค้นเต็มที่เลย กับสถานการณ์ในลาลิก้าที่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นจ่าฝูงนะทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างบาร์เซโลนาเนี่ยถึง 12 คะแนนจาก 8 นัดที่เหลืออยู่ในซีซั่นนี้มันทำให้พวกเขาหันมาโฟกัสกับเกมพบกับเชลซีได้อย่างเต็มที่ เรอัลมาดริดครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอยู่ภายใต้การคุมทีมนะของเซเนดีนซีดานพวกเขาเนี่ยเสมอเชลซี1-1ที่สเปนก่อนจะมาบุกแพ้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ2-0จากประตูของติโมเวเนอร์และก็เมสันเมาท์นะครับ โอ้โหเจอกันครั้งนี้ครับโอ้โหเอาแล้วนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยจะล้างแค้นเชลซีนะครับเขาพูดว่าอย่างนั้นโอ้โหแล้วเจองานคิดว่าเชลซีเนี่ยจะง่ายกว่าเจอกับหงแดงกับลิเวอร์พูลหรือว่าแมนซิตี้อีกนะที่เจอกับเชลซีนะครับทุกคนคิดว่าไงครับกับคู่นี้ครับเชลซีกับเรอัลมาดริดโอ้โหผมว่ามันแน่ๆครับใครจะชนะใครจะ win ใครจะ fail มาดูกันคอมเมนต์เข้ามาเยอะครับกับคู่นี้ครับจัดมาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงครับสวัสดีครับ